สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม XobazJr กับเกม The Spike Volleyball Story นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาสรุปอัปเดต ใหม่กันนะครับ ซึ่งเอาจริงผ่านมานานมากแล้วผมเพิ่งจะมีเวลาว่างมา นั่ง เล่นนะครับผม คือผมเพิ่งจะปิดเทอมมาได้ไม่นานมากนะครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้นะ เราก็จะมาสรุปอัปเดตทุกอย่างกัน แล้วก็เดี๋ยวถ้าคลิปนี้ลงเนี่ย on air ไปเนี่ยคิดว่า ไม่เกินพรุ่งนี้ผมน่าจะมี live stream ยาวๆกัน เพราะว่าช่วงนี้ผมมีปัญหาต้องทำเยอะแยะมากมายนะครับ ต้องไปทำทหารบ้าง ต้องไป ติดแอร์ด้วยนะครับ เพราะช่วงนี้หน้าร้อนก็ติดแอร์ดีกว่า แล้วก็เริ่มไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรเงี้ย ก็มีนะครับ ก็เลยไม่ว่างอ่ะพูดกันตามตรงนะครับ อย่างแรกเลยคือเรามาดูที่ store กันก่อนนะครับ ในอีเวนต์ใหม่เนี่ยจะคล้ายๆกับ อีเวนต์เก่าๆนะครับ แต่ว่ารอบนี้มาแปลกก็คือไม่มีสุ่มแบบ การันตีนะครับ คือใช้ดวงล้วนๆเลยนะครับ ใช้ดวงล้วนๆนะครับ มีตัวละครใหม่ 3 ตัวนะครับ isable นะครับ nn แล้วก็บัก robert นะครับผม ซึ่ง 3 ตัวนี้ผมไม่มีนะครับ ก็เลยรีวิวไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวถ้าผมได้ตัวมาเนี่ยเดี๋ยวผมรอผมเติมก่อนแล้วกัน ถ้าได้ตัวมาเดี๋ยวรีวิวให้นะครับแต่จริงๆหลายคนน่าจะรู้ skill อยู่แล้วแหละ แต่ว่าอาจจะอยากฟังจากมุมมองของผม แต่ว่าผมก็ยังไม่มีตัวมันไง ก็ยังรีวิวอะไรมากไม่ได้นะครับอ่ะ แล้วก็ในส่วนของการเติมนะครับ ก็จะมีแพ็คค่อนข้างจะเจ๋งดี คือ 850 เนี่ยมี 2 อัน ซึ่งจะเป็นแพ็คอันที่ 1 อันที่ 2 นะครับ อันที่ 1 เนี่ยแพ็คจะดีมากครับ คือผมแนะนำเลยถ้าใครจะเติมนะ 850 อันนี้โคตรคุ้มนะ ผมว่าผมก็จะเติมเหมือนกันนะ สนับสนุนเกมนะครับ ไม่ได้มองว่าเปลืองตังอะไร แล้วก็มีพวกนี้นะครับ เป็นพวกของแต่งกายนะครับ เท่ๆนะครับ สามารถซื้อได้เลยนะ ใส่ได้เอาเครื่องแต่งกายเนี่ยไปใส่กับตัวละครอะไรก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น isable นะครับ ก็คือแบบเอาไปแต่งไปรวมมิตรเอาไปยำได้เลยอ่ะ <laughs> แล้วแต่นะครับ ชุดนี้อันนี้ก็ถือว่าก็โอเคดีนะ แล้วก็ในส่วนของadditional voucher เนี่ยนะครับ เอาไว้เล่นต่อนะครับ ก็คือสมมติว่าอันหนึ่งอ่ะมันเล่นได้สองตาใช่ป่ะ ถ้าเราซื้อไอ้ voucher เนี่ยไปก็ได้เล่นอีกตาหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นตั๋ว voucher เอาไว้เล่น colosseum นะครับ พูดถึง colosseum นะครับ นี่ก็คืออีเวนต์อันใหม่นะครับ จะมีเขียนว่า new เลย ระดับความยากก็เป็น 5 ดาวนะ ก็ยากมากนะครับสำหรับมือใหม่ก็อาจจะใช้เวลานิดนึง แต่ก็สามารถเลือกทีมได้นะครับ เวลาเข้าไปเล่นเนี่ย เราก็กดเข้าไปก่อนนะ กด start game แล้วก็กดที่รูปโล่นี้ก็คือแต่ละวันแต่ละอาทิตย์เนี่ยนะครับ จะมีบอสไม่เหมือนกันนะ อย่างวันเนี้ย robert นะครับ วันนี้ robert เป็นบอสใหญ่นะครับ ก็จะเจอ robert ในด่านสุดท้ายเนาะอ่ะด่านแรกก็กด start game เข้าไปนะครับอ่ะเวลากดเข้ามาเนี่ย มันก็จะมีในส่วนของหน้านี้นะ ก็คือเราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเลือก easy เลือก hard นะครับ ซึ่งถ้าเราเลือก hard เนี่ย มันจะ ได้ไอ้ลูกฟ้าเนี่ยที่เอาไว้สุ่มกาชาเนี่ยเยอะนะครับ แล้วก็ถ้าเราเอา easy เนี่ยจะได้แค่ 15 ซึ่งเอาจริงมือใหม่เนี่ยเลือก easy จะดีสุดนะครับ เพราะว่าไอ้แบบ hard เนี่ยมันลบแบบเนี่ยลบ attack ไปตั้ง 45 เนี่ยคือลบไปเยอะนะครับ ค่อนข้างเล่นยาก ถ้าตัวละคร stat พื้นฐานไม่ได้สูงมากอะลดเยอะมากนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเลือกให้ดูแล้วกันสำหรับ 25 นะ ว่ามันเล่นไหวหรือเปล่านะครับ ก็ชิบหายลืมเปิดจอย <laughs> แป๊บนึง มา อันนี้คือ rank B นะครับ ตัวละคร rank B ทั้งหมดเลยฝั่งผมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวจะเอาให้ดูว่าเล่นไหวหรือเปล่า เนี่ยมันตบค่อนข้างเบาครับ แต่ก็ ด่านแรกอะเดี๋ยวจะลองเล่นดูแบบ hard ถ้าได้ rank S มาเนี่ยจะทำให้ทีมผมเล่นง่ายขึ้น เยอะเลย ว้าว เป็นลูกหยอดได้นะครับนี่ โอ้โห เล่นลูกหยอดได้ หลุดไปแล้ว <laughs> เล่นลูกหยอดได้ โอ้โห ผมว่าเล่นหยอดจะดีกว่า แต่โอกาสมันน้อยอ่ะ โอ้ย อุ๊ย โอ้ย ทัชเอาอ่ะ เอ้ย สวย ตายแล้วนี่ โอ้ย สลับกันเสียแต้มอย่างนี้ไม่ค่อยดีนะครับ ต้องบอกก่อนนะว่าเราไม่ควรเสียแต้มเยอะจากด่านแรกนะครับ โอ้โห สวยงาม เนี่ยจะตบได้ไหม โอ้ มันกะยากเหมือนกันวะ โอเค เราได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ย เอาเรื่องนะครับ ถ้าเรามีลิเซียเนี่ยจะได้เปรียบมากนะครับทุกคน ถ้าใครมีลิเซียนะ ถ้า โอเค สวย โอ้ย ทีมกู เกิน <laughs> แต่พอโดนลด attack ด้วยแหละ ปกติมันเล่นได้อยู่แล้วนะครับ มันตบได้อยู่แล้ว ต้องส่งลูกไป มีแต่ก็ต้องส่งลูก สวยงามครับ เอาจริงเจอ robert ไม่เท่าไหร่นะครับ เจอ robert บอส robert อะนะ แต่ถ้าเราไปเจอ isable อะไรพวกเนี้ย มันจะค่อนข้าง บรรลัยละ เริ่มบรรลัยละสำหรับมือใหม่ แต่มี live stream นะ สามารถไปดูกันได้นะครับ live stream ที่ผมเล่นเจอบัก robert นะครับ แต่ยังไม่เคยเจอตัวอื่นเลยนะ nn ก็ยังไม่เจอนะครับ บรรลัยแล้ว สไลด์ได้ โอเค เอ้ย สวย โอ้ย สวยงาม พอเราชนะแล้วเนี่ย มันจะแตกแยกย่อยไป2ทางถูกป่ะแบบนี้ ซึ่งเราสามารถดูได้นะครับว่าในแต่ละเส้นทางเนี่ย ถ้าเราเลือกไปเนี่ย เราจะไปเจอกับอะไรบ้างนะครับ ซึ่งถ้าเราเลือกฝั่งที่เป็นสีเหลืองเนี่ย อันนี้เราจะได้ จะเจอตัวโหดนะครับแล้วก็ได้ลูกไอเนี่ยไอฟ้าๆเนี่ยเอาไปสุ่มได้เยอะกว่าฝั่ง ด้านทางขวามือที่เป็นสีขาวนะซึ่งถ้าเราไปสีเหลืองเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าแบบเฮ้ยกว่ามันจะไปถึงไอ เนี่ยสีชมพูเนี่ยไอสีชมพูเนี่ยหัวใจเนี่ยนะครับไอหัวใจเนี่ยเอาไว้เพิ่ม ค่าเว้ยเอาไว้เพิ่มค่าเลือด ค่าแต้มคือเวลาเราเล่นไปเนี่ยมันจะมีแต้มใช่ป่ะอยู่ข้างบนนะครับทั้งฝั่งตรงข้ามแล้วก็ฝั่งเราเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราอะเสียแต้มจาก ด่านก่อนหน้านี้ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเสียแต้มไปเท่าไหร่น่าจะเหลือประมาณ6ใช่ป่ะซึ่งถ้าเราอยากจะเพิ่มให้กลับมา10อะเราอะหรืออาจจะไม่ได้เพิ่มกลับมา10นะมันอยู่ที่เงื่อนไขที่เราจะเลือกการ์ดด้วยนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะเพิ่มไอ้ตรงค่า อะไรนะค่าเลือดตรงเนี้ยนะครับเราจะต้องมาตรงหัวใจเว้ยก็คือไอ้ที่เป็นรูปหัวใจเนี่ยนะครับมันจะเพิ่ม ในส่วนของค่าแต้มให้เรานะครับเอาไว้ เขาเรียกนะ ถ้าเราไม่ไหวจริงๆนะเราเอาไปสีขาวดีกว่านะครับแต่ถ้าใครโหดๆเลยเนี่ยอยากจะแบบว่าได้ลูก volleyball อยากได้ลูกไอ้ฟ้าๆเนี่ยไปสุ่มกาชาก็สีเหลืองไปเลยนะครับผมเนี่ยซึ่งเรามาสีเหลืองก็จะไปเจอสีขาวรอบนึงแล้วก็เลือกได้อีก2ทางว่าเฮ้ยไหวเปล่าไปสีเหลืองต่อได้เปล่าก็ไปต่อได้แล้วก็จะไปเจอฮิวเลือดนะครับแต่ว่าถ้าไม่ไหวจริงๆอ่ะ รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ไหวแล้วไปฝั่งขาวก็ได้เพราะว่ามันเจอเลือดไวแต่ไม่เป็นไรอย่างผมเนี่ยจะไปสีเหลืองครับเพราะเราอยากโชว์ เรามาดูกันนะครับว่าเราได้อะไรเนี่ยว่ามันจะได้ไอ้ลูก volleyball เนี่ยไอ้ไม่ลูก volleyball ไอ้ลูกฟ้าๆเนี่ยนะครับอันนี้มันจะอันแรกสุดเนี่ยมันลบแต่มันจะบวกค่า speed กับ defense ให้แล้วก็ jump 1ให้นะครับซึ่งเราต้องดูเอาเองนะครับว่าเราอยากจะได้อะไรนะครับซึ่งผมไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องไอ้ defense speed เนี่ยผมไม่ค่อยอยากไปลดนะครับเราจะเพิ่ม attack แล้วกันนะอาจจะบวกแค่6แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เรามาดูกันนะครับ เรานี้เจอเอทิสเจอทีมโซล่านะครับทีมโซล่าค่อนข้างโหด ในช่วงหลังๆเนาะแล้วก็ถ้าใครที่เสียแต้มเยอะเกินไปเนี่ยแล้วอยากจะเล่นใหม่สามารถกดออกเกมแล้วเริ่มใหม่ได้นะครับโดยที่เราอ่ะยังอยู่ที่ทีมเดิมก็คือถ้าสมมุติผมอยู่เนี่ยเจอโซล่าเนี่ยนะครับ ถ้าผมอยากจะรีใหม่เนี่ยก็สามารถรีใหม่ได้เลยแล้วเราก็ยังเจอทีมโซล่าเหมือนเดิมก็คือยังต่อจากเดิมนะครับขอแค่แบบว่าเราไม่แพ้ก็พอนะซึ่งอย่างผมตอนนี้ก็คือชิวๆครับ เจอทีมนี้ Oasis เนี่ยมันจะไปเก่งช่วงประมาณ20แต้ม10แต้มเนาะซึ่งเรามีโอกาสแค่นะ Oasis เนี่ยมันเสียแต้มไปแค่นิดเดียวเองนะ โอ้ยเล่นลูกหยอดอีกแล้ว หยอดบ่อยกูหยอดบ้างดิ โอ้พอบ่นหยอดบ่อยมันตบเลยวะ เฮ้ย นั่นแหละ หยอดอย่าออกโอเค ผมแค่อยากให้มันเสียโล่โอ้โหไอ้เหี้ยแต่เอทิสเนี่ยเอทิสเป็นตัวละครที่ค่อนข้างตบแรงนะครับ stat สูง ถ้าเจอพี่แกก็แบบค่อนข้างโหด ถ้าเป็น bot นะแต่พอเอามาเล่นเองแล้วโคตรกากเลย โหยังรับได้อีกเหรอ สวยตอนนี้มัน5แล้วอะผมไม่ค่อยอยากเสียไปมากกว่านี้แล้วนะ มัน สวยงามครับโหไม่กรุบแล้วมันเริ่มละ เริ่มเล่นละ ว้าวรอบนี้ผมอยากได้แต้มจากลูกเสิร์ฟพอจะมีหวังไหม โอ้ยยังไม่มีหวัง พอจะโอ้โหอย่าเล่นลูกยอดเด้โอ้โหชิบหายละ โอ้โหชิบหายละ3แต้ม ไหวไหมอะ อุ้ยเชียแล้วเชียแล้ว เชียแล้วเชียแล้ว เชียแล้วทุกคน โอ้โหเดี๋ยวก่อนโอ้โหเจอ ในส่วนของตัวลิเซียเข้าไปก็ค่อนข้างแย่นิดนึงนะครับ อาจจะต้องเล่นใหม่แต่ไม่เป็นไร โอ้โหเราเล่นลูกหยอดได้นะเนี่ย ก็หยอดไป เนี่ยแล้วตบอย่างเงี้ยตบไปเรื่อยๆอ่ะจนกว่าจะรู้สึกว่าเฮ้ยน่าหยอดอ่ะมันจะหยอดได้เว้ย มันน่าจะเล่นลูกหยอดครับรอบนี้ เล่นลูกหยอดจริงด้วยต่อไปลิเซียเสิร์ฟหรือเปล่าหรือโอเอซิสไม่รู้ โอ้ยเล่นลูกหยอดอีกแล้วว่ามึงอยากโดนกูหยอดใช่ไหม เอาหยอดไป อยากโดนนักใช่ไหมมึง <laughs> ไอ้เหี้ยนี่ก็ขยันหยอดเหลือเกินหยอดบ่อยมาก เฮ้ยโอ้ยแม่งกดผิดเหี้ยโอ้โหชิบหายแล้วกดผิดปุ่มชีวิตเปลี่ยนเลย เอาใหม่เลย <coughs> จึ๊บ สวยครับ โอ้ยโอ้ยวิ่งไปยังไม่ทันเลยเอาใหม่ก็ได้ ฮึบ อัดแรกครับผม เฮ้ย อะไรวะหน้าเกินไปเปล่า หยอดไป สวยเนี่ยเราจะพอจับทางได้นะว่าหยอดได้ตอนไหนนะครับ เฮ้ย เนี่ยถ้าเราวิ่งไวอ่ะ มันจะง่ายมากเว้ยแต่วิ่งช้าไง ซึ่ง เราทำได้ครับ โอ้โห จะเล่นลูกหยอดเหรอ โอ้เชียละ โอ้ขอร้องเลยไอ้เชียรับได้เฉยเลยสัตว์ เฮ้ยโอ้ยสไลด์ได้ มึงยังจะรับได้อีกเหรอ เฮ้ย หยอดคืน เด็ดขาด โอ้โหเชียแล้ว โอ้รับได้ไงเนี่ยเชียกูรับได้ไง เฮ้ยโอ้โหแม่งทีมกูก็ตึงอยู่นะ โอ้สักทีไอสัตว์เอ้ย เนี่ยพอเราเล่นด่านนี้ชนะแล้วเนี่ยเราก็จะมาเจอด่านนี้ต่อเว้ยซึ่งตอนนี้เราเหลือแค่3เองนะผมมาคงไปต่อก็คงลำบากเหมือนกันนะครับก็คือเอาง่ายๆนะก็คือเราอาจจะเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงด่านสุดท้ายอะส่วนไอ้ด่านหัวใจเนี่ยเอาไว้เพิ่มเมื่อกี้ผมเหลือ3ใช่ปะก็คือกูมีโอกาสแก้ตัวได้แค่3รอบอ่ะก็2รอบอ่ะมีโอกาสแก้ตัวจริงๆได้2รอบเพราะว่าถ้าเราเสียแต้มครั้งที่3เนี่ยคือแพ้เลยคือถ้าผมเลือกสีเหลืองเนี่ยไม่น่ารอดผมต้องมาเลือกสีขาวเพื่อที่จะแบบว่าไปเอาหัวใจจากนั้นมาเจอ บัก robert นะครับซึ่งถ้าผมสามารถชนะ2ทีมนี้ได้เนี่ยผมก็จะชิลเลยลองดูไหมลองดูแล้วกัน เราก็เลือกไปเลยนะครับว่าเราอยากจะได้การ์ดไหนเนี่ย Attack บวก4ไหมเนี่ยอันนี้บวกหมดเลย แต่ว่าเราจะพยายามไม่ลบ speed นะครับ งั้นเราอันแรกละกัน ค่อนข้างเหนื่อยนะครับ ผมรู้สึกว่ามันเหนื่อยอ่ะ ผมเล่นไม่ไหวว่ะนะถ้าต้องมานั่งเล่นในเนี่ย โอ้ แต่ว่าแต้มคือเราสามารถเล่นใหม่ได้ไง ถ้าแต้มผมเหลือ1ก็แค่เล่นใหม่ แต่ทีมอย่างเงี้ยโอเคหน่อยโอเคแบบเหมือนพักสมองเลย โอ้โห คิดดูดิถ้าเป็นมือใหม่เล่นได้เหรอ <laughs> เล่นไหวเหรอ คือต้องฝึกอ่ะ มันเล่นไหวแหละครับ ต้องฝึกอ่ะ ผมมันไม่ได้เก่งนะ ไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่ง แต่เล่นได้ครับ ก็เล่นมาถึงตรงนี้ได้อ่ะ ก็ไม่ได้มองว่าตัวเองเก่งอะไร เพราะว่ามันก็มีคนที่เก่งกว่าเราเยอะ อยู่แล้วนะ ทีมนี้พักสมอง ไม่มีอะไรเราไม่เสียแต้มนะครับเนี่ยเราก็เลือกไปเลย ยังไงละผมก็ไปสีขาวอยู่แล้วนะครับ ไม่น่ารอดนะ นี่ครับเราสามารถเลือกได้เนี่ย มันจะมีการ์ดพิเศษนะครับ ซึ่งผมก็เลือกเลยแล้วกันนะ การ์ดพิเศษเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ไม่รู้เหมือนกันคนดูบอกมา <laughs> อ่ะ มาลองดูนะครับ เราได้การ์ดของตัว เป็น buff นะครับ เหมือนจะ buff รวมเหรอวะ buff รวมเหรอ เมื่อกี้เห็นมัน buff ฝั่งข้ามด้วยวะ เจอทีมเดิมปะนี่ yellow spear โอ้ยสัตว์ มันเก่งขึ้นนะเนี่ย หรือเราไปทำให้มันเก่งขึ้นวะ รอบต่อไปน่าจะหยอดได้หรือเปล่า ผมต้องลองเล่นลูกหยอด ได้แหละ แต่ว่ามันรับได้วะ แล้วเราก็หยอดไปอีกรอบ โอ้โห รอบนี้มันก็รับได้อยู่ดีเว้ย เฮ้ย ชิบหาย เรามาถึงตรงนี้แล้วอะ มันก็ต้อง ทำให้ได้เว้ย ต่อไปเนี่ยผมคิดว่าอยากจะเพิ่มให้เป็น10เลยนะครับ เลือดอะ โอเค กูยอม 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 เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้ย เหลี่ยม เหลี่ยมนะ เราเหลี่ยมไง <laughs> เหลี่ยม คือพยายามไม่เล่นลูกหยอดแล้ว กูเข็ด เล่นลูกบล็อกดีกว่า แต่ทีมต่อไปที่เราจะเจอเนี่ย จะตบไม่ค่อยได้แล้ว เราจะพยายามเล่นลูกหลอก ลูกหยอดนะครับ ผมเคยชนะมารอบนึงแล้วก็เลยรู้สึกว่าชิล นะครับ ผมไม่ค่อยชอบ แต่ถ้าเจอ nishikawa เนี่ย ผมไม่รู้เลยจะสู้ยังไงดีวะ ด้วยความที่ทีมเราแม่งมีอยู่แค่เนี่ย ผมไม่มี rank S นะครับ rank A ก็ยังไม่พร้อมใช้นะ A บวกก็ยังไม่ได้นะครับ ได้แค่บางตำแหน่งเท่านั้นเอง วิ โอ้ยชิลจัด พอเรามาถึงตรงนี้เห็นปะเราจะปลดล็อกไอ้หัวใจนี่เราก็กด ก็คือเราสามารถนี่ไง มันจะมีอย่างเงี้ย recover 1 สกอร์นะครับ หรือว่าเราจะเพิ่ม5สกอร์ ซึ่งเรา แต่ว่ามันจะต้องเลือกการ์ดที่มีผลเสียต่อตัวเราอะ1ใบนะครับ ซึ่งผมอะคงต้องยอมว่ะ recover all ไปเลยนะครับ เนี่ยป่ะ มันจะต้องเลือกอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นปกติอะ ถ้าเราอยู่ในด่านแรกอะ มันจะเป็น hard ถูกป่ะ แต่ว่าอันเนี้ยมันก็คืออันเดียวกันเว้ย แต่ว่าคุณจะไม่ได้ลูกฟ้าๆครับ ซึ่งอันเนี้ยผมจะเลือกยังไงดี attack -15 ไหม ลบ speed -8 jump คือ jump อ่ะ ก็สำคัญ ผมต้องเลือกอันที่มัน balance ที่สุดว่ะ defense jump 15 ต้องยอม jump จริงๆครับ ต้องยอม jump จริงๆ ไป เริ่มกันเลย แต่เราเลือกต่อ เลือก buff ได้อีกรอบนึงนะครับ เมื่อกี้ เราบวก attack ลบ speed มึงขยันลบ speed กูมากเลยว่ะ งั้นเราเลือกอันแรกแล้วกัน เพราะว่ามันเพิ่มหมดอันอย่างละ5นะครับ มาด่านสุดท้ายครับ น่าจะไหวชิวเปล่าวะ <laughs> ไม่รู้ <laughs> บัก robert เรามาดูกันว่าจะรอดไหมนะครับโอเคเรา buff ไป buff ไป buff ให้หมดครับก็จะพอได้อยู่นะ โอ้แต่ว่าเรา โอ้เช็ดโอ้เล่นลูกหยอดเล่นลูกหยอด โอ้ยนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวเท่านั้นเอง จำต่ำไปหน่อย ได้แต้มครับ โอ้โหสวยงามมากบล็อกเก่งนักแล้วก็ บล็อกคือโอทัชเอาไอ้สัตว์ตบมาตบมาเรารับได้ทุกลูกนี่ ก็ไหวชิวนี่ต่อไปน่าจะเล่นลูกหยอดได้แล้วมั้ง โอ้โหก่อนจะลูกหยอดอ่ะกูโดนตอกอาจจะแพ้ทีมควิกก็ได้ครับควิกแบบพวก Speed Devil อ่ะ อาจจะแพ้ทีม Speed Devil ก็ได้นะจ้องตัว wing spiker อย่างเดียวเลยอาจจะแพ้ Speed Devil นะครับ robert แต่ก็นั่นแหละก็เท่านั้นแหละ เฮ้ยตัวนี้ตบรับได้สวยถ้าตัวนี้ตบผมส่วนใหญ่บล็อกได้หมดเลยโอ้ยไม่หักว่ะ แต่กูเนี่ยหักแล้วตอนเนี้ยมือกูหักแล้ว <laughs> โอเค ฮึบ เชียโอ้โห โอ้ย ใครจะไปรับได้วะนะแม่งหลุดแมปไปแล้ว คือเล่นแบบช้าๆแต่เอาแต้มอ่ะเข้าใจปะ เล่นช้าๆแต่เอาแต้มเนี่ย เห็นไหม บล็อกได้ สวย เนี่ยถ้าเป็นมือใหม่ก็เล่นได้ครับชิวๆ ถ้าเป็นมือใหม่ก็พอเล่นได้แหละ <laughs> ชิวไหมอ่ะ นี่คือมันเล่นได้ คือเขาเรียกว่าอะไรว่ามันเหนื่อยพอควรนะทุกคน เนี่ยผมได้มา40แล้วคือมันเหนื่อยเว้ยผมรู้สึกว่ามันเหนื่อย คือถ้าเป็นคนที่มี rank S อ่ะผมพูดตรงๆคนที่มี rank S rank A บวกอ่ะยังเหนื่อยเลยเว้ยแล้วเนี่ยผมใช้ rank B เนี่ย B ลบ rank C เนี่ย มันเหนื่อยแบบมันเหนื่อยกว่าเดิมประมาณเท่านึงอ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่ายังไม่ช่ำอ่ะอีเวนต์เนี้ย5ดาวสมชื่อเว้ยแต่ว่าถ้าใครมี rank S แล้วก็บวกกับฝีมือดีด้วยเนี่ย ผมว่าเหนื่อยน้อยลงมาหน่อยแต่ถ้าเจอ nishikawa อาจจะปวดหัวนิดนึงอาจจะต้องแบบตัดสินใจเลือกทีมให้ดีถ้าเจอ Oasis อ่ะอาจจะหวานเจี๊ยบนะครับเพราะว่า Oasis เนี่ยถือว่าถ้าลิเซียมันไม่เสิร์ฟอ่ะ ก็เล่นชิลครับแต่ว่าถ้าสมมติเจอแบบ ลิเซียเสิร์ฟโหดๆเนี่ยบางทีแม่งรับลูกไม่ได้เลยนะเว้ยก่อนหน้านี้ก็รับไม่ได้สักลูก <laughs> รับได้ลูกนึง เพราะฉะนั้นก็ ลองเลือกดีๆแล้วกันนะครับตัดสินใจดีๆในการที่เราจะเลือกทีมซึ่งพวกการ์ดเนี่ยนะครับมันมีการ์ดพวกพิเศษเยอะนะครับเห็นปะ ซึ่งบางอันก็ยังไม่ปลดล็อกผมอ่ะก็คือมันก็จะแบบว่าบวก stat อะไรค่อนข้างดีซึ่งการ์ดพวกนี้ดีมากนะครับอย่างผมมาเจอของตรงนี้ใช่ปะที่เป็น อะไรนะ เนี่ยได้ผมได้อันนี้มาใช่ไหมไฮไลท์นะครับผมได้อันนี้มาเพราะฉะนั้นก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะมีอันอื่นอีกเนี่ย อย่างอันนี้ก็ remove all อะไรพวกเนี้ยดีนะครับ อันนี้ดีมากเลยนี่หว่า remove all beneficial ability card ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่การ์ดหลายๆอันเนี่ยคือ ถ้าเจอพวกนี้คือเลือกมาเลยดีกว่า ดีมากนะครับ